บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเชิญรับชมการแสดงด้านหน้าเวทีกับทีมงานเจ้าชายตลอดกาล พระเอกซุปเปอร์สตาร์ม้าทองคำ ศรรามน้ำเพชร ได้ณ บัดนี้
ยามพ่อย่างห่างเย้า ทิ้งเจ้าอยู่ แสนหดหู่เป็นห่วง ดวงใจหาย เที่ยวเต้นกิน รำกิน จนสิ้นกาย เลี้ยงลูกได้นั่นหรือ คือริเก
สัญญาการแสดงของสุดยอดลิเกไทย ยอดดวงใจของพระเอกมนรักอเนกลาภทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญามหาบัณฑิตพระเอกม้าทองคำศรรามน้ำเพชรเริ่มขึ้นนะครับท่านผู้ชมนางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือสร้างสรรค์ผลงานการแสดงอีกแล้วครับท่าน เย้
ฮัชชา
ศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
เ
ฮัชชา ฮัชชา มาแล้วจ้า
ใครมาจ้า
กองทัพขุนพลลิเกไทยทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญามหาบัณฑิตพระเอกม้าทองคำศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
พร้อมด้วยทีมงานพิฆาตรับรองของคุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงเอกลาภและแอนซาโมราการไฟฟ้าบ้านจำปาดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน
เฮสลามานาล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 า
ศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
แม่ตาหวาน
สวยสวย
คนไหนสวยจ้า
สาวท้ายเกาะใหญ่สวย
จริงป่ะเนี่ย
เรื่องจริง
เคยเห็นเหรอ
ครั้งแรกรักเลย
ว้าว
เฮเอาเฮเราผักแต่ช่วยกันทำกินเราศิลปินหากินบนแผ่นดินไทยลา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 เราเจ้าไทยเถิดทุนไว้ศิลปินเราทำกินบนแผ่นดินก็ไม่เห็นแปลกเราทั้งไร้เอาแรงกายเข้าแรงฟังเสียงแขกปากใจไว้เป็นประจำ
จับมือถือสำคัญมอบให้ท่านการร้องรำสอนรามน้ำเพชรนำเราจะทำรูปแรงกัน
โย
ที่เธอดูไว้สิ่งของไทยในระบบเราขอมอบศรัทธาที่วัดทำกิน
เฮเอาเฮเราผักกันช่วยกันทำกินเราศิลปินหากินบนแผ่นดินไทยลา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 ล เมืองไทยน้ำใจงามอย่าเหยียดย้ำคิดย้ำผิดศิลปะศิลปินก็มีศิลป์สูงเลิศล้ำอย่ามุ่งไรศิลป์ไทยเป็นของต่ำเรามุ่งนำศิลป์ไทยไว้เพื่อชาติ
ประพฤติดีมีความซื่อถือความสัตย์วันพระตัดห้ามใส่ปนาธิบาต
สาธุ
เราชาวพุทธเราเหนียวยุทธพุทธศาสตร์วอนทุกชาติเกิดแดนเพื่อนแผ่นดินไทย
เฮเอาเฮเราผลักดันช่วยกันทำกินเราศิลปินหากินบนแผ่นดินไทยลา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  Hello โอเคอยากดูลิเกเร มาไวๆ
เฮ้
ฮัสซาเพลงซุปเปอร์สามเพลงปริญญามหาบัณฑิตเสมาทองคำศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า เสียงปรบมืออีกสักครั้งเถิดครับ ขอบคุณครับ
กราบขอบคุณสำหรับทางด้านเสียงปรบมือจากพี่น้อง
หัวป้ายไฟด้วยนะครับ
ที่มอบให้กับทีมงานริเกศรรามน้ำเพชรสำหรับในคืนนี้
เยี่ยม
ศิลปินเรา